มันจะมันจะไม่เรามันจะทำให้รากเขาขาดแล้วมันจะเหมือนกับว่าต้นเขาจะไม่แข็งแรงนะเพื่อนๆถ้าย้ายตั้งแต่ตอนนี้นะ ย้ายมาใส่ถุงดำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่เขามีรากนิดนึงแล้วเนาะ แล้วก็ถ้าเราถ้าแก่เกินไปแล้วลากรากเขาอย่างลึกเข้าไปข้างล่างแล้วเวลาเราดึงขึ้นมาแล้วรากเขาขาดแล้วเขาจะ เหมือนกับว่าเขาไม่น้ำระบายได้ดีนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาก้านี้ไปไว้ในร่มนะคะ ทุกคนเนาะ ไปไว้ในร่มประมาณนั่นแหละให้เขาแข็งแรงประมาณสองสัปดาห์ถ้าเราถ้าแก่เกินไปแล้วลากรากเขาอย่างลึกเข้าไปข้างล่างแล้วเวลาเราดึงขึ้นมาแล้วรากเขาขาดแล้วเขาจะ เหมือนกับว่าเขาไม่ตาเนาะ หรือว่าเดือนหนึ่งก็ได้แล้วแต่ให้รากเขาเจริญเติบโตให้ย้ายให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ นี่ค่ะ รากเขาจะอยู่แบบนี้นะคะ ทุกคน เอ่อมันรากเขาจะยาวเกินไปแล้วทำจะให้ให้รากเขาขาดนะคะ ทุกคน กดลงไปนิดนึงนะครับ เอ่อมันรากเขาจะยาวเกินไปแล้วทำจะให้ให้รากเขาขาดนะคะ ทุกคน กดลงไปนิดนึงนะครับ น้ำระบายได้ดีนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาก้านี้ไปไว้ในร่มนะคะ ทุกคนเนาะ ไปไว้ในร่มประมาณนั่นแหละให้เขาแข็งแรงประมาณสองสัปดาห์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมาจะพา เพื่อนๆมาย้ายก้ามะเขือขาวจากกระถางไปใส่ถุงดำนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือมะเขือขาว เราจะเลือกเอาต้นที่ใหญ่ๆนะคะ ย้ายก่อนนะคะเนาะ แล้วก็ที่เหลือนี้เราค่อยย้ายทีหลังนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยายมาจะน้ำระบายได้ดีนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาก้านี้ไปไว้ในร่มนะคะ ทุกคนเนาะ ไปไว้ในร่มประมาณนั่นแหละให้เขาแข็งแรงประมาณสองสัปดาห์เอ่อมันรากเขาจะยาวเกินไปแล้วทำจะให้ให้รากเขาขาดนะคะ ทุกคน กดลงไปนิดนึงนะครับ จะจะย้ายนะคะ ทุกคน เราจะเลือกเอาต้นที่ใหญ่ๆนะคะ ย้ายก่อนนะคะเนาะ แล้วก็ที่เหลือนี้เราค่อยย้ายทีหลังนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาจะ มันจะมันจะไม่เรามันจะทำให้รากเขาขาดแล้วมันจะเหมือนกับว่าต้นเขาจะไม่แข็งแรงนะเพื่อนๆถ้าย้ายตั้งแต่ตอนนี้นะ ถ้าเราถ้าแก่เกินไปแล้วลากรากเขาอย่างลึกเข้าไปข้างล่างแล้วเวลาเราดึงขึ้นมาแล้วรากเขาขาดแล้วเขาจะ เหมือนกับว่าเขาไม่ มันรากเขาจะยาวเกินไปแล้วทำจะให้ให้รากเขาขาดนะคะ ทุกคน กดลงไปนิดนึงนะครับ ต้นเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยเนาะ แล้วเราก็จะเอาน้ำรดนะคะเพื่อนๆ ข้างล่างยายไม้ใส่เป็นขุยมะพร้าว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายไม้จะพา เพื่อนๆมาย้ายก้ามะเขือขาวจากกระถางไปใส่ถุงดำนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือมะเขือขาว อย่างนี้นะ ถ้าถ้าเขาต้นใหญ่กว่านี้แล้ว ต้นเขางามสมบูรณ์มากๆเลยเพื่อนๆ เนาะ มะเขือขาวนี่คือก้าของเขานะคะเพื่อนๆ ก้าของเขาที่ยายไม้เอ่อก้าไว้ประมาณสองสัปดาห์แล้วเนาะ เขาโตประมาณนี้แล้วยายไม้จะ อย่างนี้นะ ถ้าถ้าเขาต้นใหญ่กว่านี้แล้วเอ่อมันรากเขาจะยาวเกินไปแล้วทำจะให้ให้รากเขาขาดนะคะทุกคน กดลงไปนิดนึงนะครับ เอ่อมันรากเขาจะยาวเกินไปแล้วทำจะให้ให้รากเขาขาดนะคะทุกคน กดลงไปนิดนึงนะครับ ย้ายมาใส่ถุงดำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เขามีรากนิดนึงแล้วเนาะ แล้วก็น้ำระบายได้ดีนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาก้านี้ไปไว้ในร่มนะคะทุกคนเนาะ ไปไว้ในร่มประมาณนั่นแหละให้เขาแข็งแรงประมาณสองสัปดาห์ ต้นเขางามสมบูรณ์มากๆเลยเพื่อนๆ ทั่วๆเต็มถุงดำเลยก็ได้เนาะแล้วเราค่อยเอาไปลง ปลูกไว้ในสวนนะคะยายมาจะไปปลูกในสวนเนาะ วันนี้ก็นี่ค่ะจะย้ายให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ นี่ค่ะ รากเขาจะอยู่แบบนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายมาจะพา เพื่อนๆมาย้ายก้ามะเขือขาวจากกระถางไปใส่ถุงดำนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือมะเขือขาว ต้นเขางามสมบูรณ์มากๆเลยเพื่อนๆ ทานอร่อยเนาะ มีรสหวานอร่อย กรอบอร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้คือที่เราย้ายมาแล้วนะคะเนาะ ถ้าเราถ้าแก่เกินไปแล้วลากลากเขาอย่างลึกเข้าไปข้างล่างแล้วเวลาเราดึงขึ้นมาแล้วรากเขาขาดแล้วเขาจะ เอ่อเหมือนกับว่าเขาไม่ถ้าเราถ้าแก่เกินไปแล้วลากลากเขาอย่างลึกเข้าไปข้างล่างแล้วเวลาเราดึงขึ้นมาแล้วรากเขาขาดแล้วเขาจะ เอ่อเหมือนกับว่าเขาไม่จะย้ายให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ นี่ค่ะ รากเขาจะอยู่แบบนี้นะคะทุกคนจะย้ายให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ นี่ค่ะ รากเขาจะอยู่แบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็ย้ายได้สองต้นนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวยายมาจะย้ายอีกนะคะเนาะแต่ว่า วันนี้ย้ายแค่นี้ก่อนให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะเนาะ อันนี้คือก้ามะเขือน้ำระบายได้ดีนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาก้านี้ไปไว้ในร่มนะคะ ทุกคนเนาะ ไปไว้ในร่มประมาณนั่นแหละให้เขาแข็งแรงประมาณสองสัปดาห์เจริญเติบโตเท่าที่ควรเนาะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะเพื่อนๆ ต้นเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยเนาะ แล้วเราก็จะเอาน้ำรดนะคะเพื่อนๆ ข้างล่างยังไม้ใส่อ่ะเป็นขุยมะพร้าว ทานอร่อยเนาะมีรสหวานอร่อย กรอบอร่อยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้คือที่เราย้ายมาแล้วนะคะเนาะน้ำระบายได้ดีนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาก้านี้ไปไว้ในร่มนะคะ ทุกคนเนาะ ไปไว้ในร่มประมาณนั่นแหละให้เขาแข็งแรงประมาณสองสัปดาห์ เราจะเลือกเอาต้นที่ใหญ่ๆนะคะ ย้ายก่อนนะคะเนาะ แล้วก็ที่เหลือนี้เราก็ย้ายทีหลังนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาจะก็จะเอาไว้ในร่มนะคะรดน้ำแล้วก็ไว้ในร่มเนาะ พอเขาจะไม่เหี่ยวเลยนะถ้าถ้าเราย้ายตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะ ตอนประมาณนี้แหละค่ะสองสัปดาห์เนาะ ต้นเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยเนาะ แล้วเราก็จะเอาน้ำรดนะคะเพื่อนๆข้างล่างยังไม้ใส่อ่ะเป็นขุยมะก็จะเอาไว้ในร่มนะคะรดน้ำแล้วก็ไว้ในร่มเนาะ พอเขาจะไม่เหี่ยวเลยนะถ้าถ้าเราย้ายตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะ ตอนประมาณนี้แหละค่ะสองสัปดาห์เนาะ ต้นเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยเนาะ แล้วเราก็จะเอาน้ำรดนะคะเพื่อนๆข้างล่างยังไม้ใส่อ่ะเป็นขุยมะ นี่รากเขา แล้วก็ใส่ลงไปตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะ ย้ายมาใส่ถุงดำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่เขามีรากนิดนึงแล้วเนาะ แล้วก็ ย้ายมาใส่ถุงดำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่เขามีรากนิดนึงแล้วเนาะ แล้วก็ นี่รากเขา แล้วก็ใส่ลงไปตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะ ย้ายมาใส่ถุงดำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่เขามีรากนิดนึงแล้วเนาะ แล้วก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมาจะพา เพื่อนๆมาย้ายก้ามะเขือขาวจากกระถางไปใส่ถุงดำนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือมะเขือขาว เอ่อมันรากเขาจะยาวเกินไปแล้วทำจะให้ให้รากเขาขาดนะคะทุกคน กดลงไปนิดนึงนะครับ จะจะย้ายนะคะทุกคน เนาะ มะเขือขาวนี่คือก้าของเขานะคะเพื่อนๆ ก้าของเขาที่มาเอ่อก้าไว้ประมาณสองสัปดาห์แล้วเนาะ เขาโตประมาณนี้แล้วจะมาจะ อย่างนี้นะ ถ้าถ้าเขาต้นใหญ่กว่านี้แล้วเอ่อมันรากเขาจะยาวเกินไปแล้วทำจะให้ให้รากเขาขาดนะคะทุกคน กดลงไปนิดนึงนะครับ ตาเนาะ หรือว่าเดือนหนึ่งก็ได้แล้วแต่ให้รากเขาเจริญเติบโตให้ มันจะมันจะไม่เรามันจะทำให้รากเขาขาดแล้วมันจะเหมือนกับว่าต้นเขาจะไม่แข็งแรงนะเพื่อนๆถ้าย้ายตั้งแต่ตอนนี้นะเจริญเติบโตเท่าที่ควรเนาะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะเพื่อนๆจะจะย้ายนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยทุกคนเพราะว่า ถ้าเขาโตกว่านี้แล้วเดี๋ยวรากเขาจะ เอ่อมันรากเขาจะยาวเกินไป